สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Garage Hub ช่องของคนที่หลงรักรถยนต์และบ้านเคลื่อนที่ล้ำสมัย วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับคอนเซปต์มอเตอร์โฮมที่ผสาน ดี เอ็น เอ แห่งอนาคตจากพลังไฟฟ้าและความหรูระดับผู้บริหารเข้าด้วยกัน ซึ่งในคลิปนี้เราขอนำเสนอแนวคิด สองพันยี่สิบหก Motorhome สไตล์ Tesla X Maybach ที่เป็นการตีความรถมอเตอร์โฮมหรูพลังไฟฟ้าที่ได้แรงบันดาลใจจาก สอง จักรวาลยานยนต์ iconic ฝั่งระบบขับเคลื่อนความล้ำและพลังงานไฟฟ้าได้รับแรงบันดาลใจจาก Tesla ที่โดดเด่นด้านการนำ อี วี เข้าสู่การใช้งานจริงมอเตอร์ไฟฟ้าคู่และระบบขับ เอ ดับเบิลยู ดี Electric Style ถูกตีความให้เกิดประสบการณ์ขับที่แรงบิดมาแบบศูนย์รอบรอและตอบสนองทันทีแต่ไม่ดิบกระชากจนคุมยาก ในมอเตอร์โฮมแบบ สองพันยี่สิบหก การกระจายแรงบิดถูก refine ให้ขับเนียนขึ้นเพื่อลดอาการโยกของบ้านเคลื่อนที่ที่ตัวถังใหญ่ ฝั่งความหรูความเงียบความประณีตต่อและงานตกแต่งได้แรงบันดาลใจจาก Mercedes-Maybach ที่เป็นนิยามของยานยนต์แบบ First Class Travel เวลานั่งและเวลาพัก โทนออกแบบภายนอกถูกตีความเป็นรูปทรง Modern Polygon Cabin Design ผสานเหลี่ยมแบบ SCIFI Pickup Motorhome Style กับงานโครเมียมพรีเมียมรอบคันโครงสร้างห้องมอเตอร์โฮมใช้วัสดุ Lightweight Composite Reinforced Frame เพื่อให้ได้ความแข็งแรงแต่ยังควบคุมน้ำหนักรวมไม่ให้หนักเกิน ด้านข้างตัวรถถูกใส่หน้าต่างแถบยาว Panoramic Shield Glass High Rise เพื่อให้มุมมองเปิดกว้างพร้อม ยู วี Protection สองพันยี่สิบหก Generation ใหม่ด้านหน้ามี Signature แอล อี ดี Light Bar Concept ที่พาดยาวความสว่างถูกปรับให้เหมาะกับการขับกลางคืนเวลาเดินทางระยะไกล หลังคามี Solar Assisted Charging Panel System ช่วยชาร์จไฟเสริมยามจอดพักกลางวัน ในพื้นที่แคมป์หรือนอกเขตสถานีไฟ เมื่อเข้ามาด้านในคุณจะได้สัมผัส cabin ที่ถูกออกแบบให้เหมือนห้องรับรอง วี ไอ พี Lounge on Wheels สองพันยี่สิบหก เบาะคู่หน้าถูกปรับเป็นพรีเมียม Captain Leather Seat แบบนุ่มพิเศษรองรับการปรับไฟฟ้าเบาะแถว สอง ในห้องรับรองกลางเป็น สองบวกสอง Ultra Lounge Seat ปรับเอนและหมุนหันเข้าหากันเพื่อการประชุมหรือการรับประทานอาหาร พื้นที่ตรงกลางมีโต๊ะพับไฟฟ้า Touch Fold Business Table พร้อมระบบกันสั่นแม่เหล็กแบบเงียบ จอควบคุมภายในแบบ Ultra Wide Touch Display สองพันยี่สิบหก ขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วใช้ระบบ Infotainment อัจฉริยะ อี วี Lounge โอ เอส ที่ตีความจากรูปแบบตอบสนองไวของ Tesla ยู ไอ และความอ่านง่ายของ ยู เอ็กซ์ แบบยุโรปและเอเชียรวมกันการรับคำสั่งเสียง Natural Thai Accent Command ถูกปรับให้รับประโยคยาวและสำเนียงได้หลากหลาย ระบบเสียงถูกตีความพรีเมียมจากงานปรับจูนสไตล์ Burmester ที่ให้เสียงลึกใสและโอบล้อมเหมาะทั้งเวลาเดินทางและเวลานั่งในห้องลาว หนึ่งในหัวใจของมอเตอร์โฮม สองพันยี่สิบหก คือระบบเก็บเสียงแอร์และกันสะเทือนของบ้าน Space Cabin Active Noise Cancellation System ถูกติดตั้งเพื่อดักทั้งเสียงถนนและเสียงลมรอบกล่องมอเตอร์โฮมดีไซน์ที่เป็นเหลี่ยมมากกว่ารถทั่วไป ระบบช่วงล่างคือ Air Adaptive Comfort Suspension สองพันยี่สิบหก ปรับแข็งนุ่มตามโหมดและแรงโหลดของห้องพักอาศัยเมื่อตู้น้ำและสัมภาระมีน้ำหนักรวมเพิ่ม ห้องด้านหลังถูกออกแบบเป็นพื้นที่พักอาศัย Loft Style Compact Living Module มีโซนเตียงคู่ King Loft Bed แบบยกลงไฟฟ้า เพื่อให้พื้นที่ด้านล่างเปลี่ยนเป็น Living Area ใช้ทำกิจกรรมระหว่างวันได้ ด้านข้างห้องนอนมี Mood Ambient Lounge Lighting สองพันยี่สิบหก เปลี่ยนสีอบอุ่นและโทนผ่อนคลายได้ตามเวลา โซนครัว Pantry ถูกติดตั้งระบบ Induction Silent Cooking Station สองพันยี่สิบหก พร้อมตู้เย็น Slim Cabinet Refrigerator เย็นไวแต่เงียบ พื้นที่สะอาดมี Water Recycle Clean System สองพันยี่สิบหก กรองน้ำใช้และ Recycle แบบ Basic Grey Water Purifier ช่วยให้ใช้งานน้ำในทริปยาวได้ โซนการเชื่อมต่อการเดินทางมี Navigation Smart Trip Planner System ตีความจากระบบเดินทางของ Tesla ให้คำนวณระยะและจุดพักสถานีไฟในไทยแลนด์พร้อมสภาพเส้นทางแบบท้องถิ่นที่ผู้ขับใช้งานจริงได้ ระบบพลังงานหลักคือ สี่พันหกร้อยแปดสิบ Modular Battery Pack Concept ให้ชาร์จไวและ supply ไฟทั้งระบบขับและระบบอาศัยได้ต่อเนื่อง พอร์ตไฟเสริมถูกติดตั้ง สองร้อยยี่สิบ V Power Output Station สองพันยี่สิบหก สำหรับเสียบอุปกรณ์ภายนอกได้เวลาแคมป์ Motorhome สองพันยี่สิบหก สไตล์ Tesla X Maybach ยังถูกตีความ Storage ระบอบล็อกห้องท้ายแบบ Motorized Vault Rear Storage ปิดเปิดไฟฟ้าใส่ของปลอดภัยพื้นที่ท้ายแยกโซนเก็บของ Camping Multi Rack สองพันยี่สิบหก เพื่อเก็บเต็นท์โซล่าเซตและกล่องเดินทาง นี่คือการตีความรถมอเตอร์โฮม อี วี Luxury สองพันยี่สิบหก ที่ไม่ใช่แค่ขับล้ำแต่เป็นมอเตอร์โฮมที่พักก็ได้ประชุมก็ได้อยู่ก็สบายและเห็นอนาคตของบ้านเคลื่อนที่หรูที่เป็นไปได้จริงในตลาด สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด ขอบคุณทุกคนที่อยู่กับช่อง Car Garage Hub จนจบคลิปของเรา คอนเทนต์มอเตอร์โฮม สองพันยี่สิบหก แบบนี้เราจะทำออกมาอีกเรื่อยๆ ฝากทุกคน support พวกเราด้วยการกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรา สุดท้ายนี้ถ้าคุณรักรถและการเดินทางแบบมอเตอร์โฮมล้ำหรู อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ของเรา กด Subscribe now ขอบคุณทุกแรงสนับสนุนที่มอบให้เรา แล้วพบกันคลิปหน้า